สวัสดีพี่น้อง ย่ามาถ่ายอัปเดตให้แม่ๆ เบิ่งเนาะ แทนอาแคท เพราะว่าอาแคทพามานะไปเฮ็ดใบขับขี่ เอากล้องย่าก็บ่อยากงามปานใด สาเบิ่งเอาพี่น้อง ยังเละตุ้มเปะคือเก่า แต่ว่าฝนก็บ่ตกสองมื้อแล้ว มีมื้อเช้านี่ล่ะเป็นรินไปปล่อยๆ มาหน่อยๆ หนึ่ง มาคราวหนึ่งก็หยุด ส่วนอันคนงานกะมีสองคนกับพ่อมานะ หาแต่มาแต่เมือง ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่พี่น้อง เพิ่นไปซื้อล้อ ซื้อล้อมาใหม่ เพราะว่าอันไปยืมแต่ล้อเพิ่นหลายก็เกรงใจเนาะ มานะเราก็เลยให้ไปซื้อใหม่ ช่างเขาเฮ็ดดีนั่น เฮ็ดไม้แบบ ย่าก็สิค่อยย่างเด้อ ย่าย้านล้มเบิ่งแหน่ มันเป็นกะโหลกะเลอยู่ดินก็ได้ แต่สิลงไปถ่ายใกล้ๆ ให้แม่ๆ เบิ่งบ่ได้ดอก สิถ่ายแต่ทางเทิงพี้ล่ะ เพราะว่าลงยากย้านล้ม สรุปแล้วก็เอาออกหมดต้นไม้ ปลูกกินใหม่ ได้แต่ต้นกล้วยสามต้นนี่ล่ะ ขึ้นมาไว้ กับต้นมะม่วงอาแคทเอามาปลูก จักสิติดบ่ติด สร้างเป็น เฮ็ดไม้แบบตีแบบ ตีให้อ้อมไปถ้าเทเทื่อเดียว ฝนจะตกก็แม่ละแม่รอบบ่ายเนี่ย ย่านฝนตก สรุปเพิ่นบ่เอาบ่ไม้อันนี้ ไม้เพิ่นบ่เอาบ่ โอ้ยบ่ เออบ่เอาก็ถ้าจะเอาขึ้นไปไว้ให้ปู่ดังเฮ็ดทานเฮ็ดฟืน อยากเวียนหัวจักหน่อย นะคะ ส่วนลูกชายก็ สั่งเอาหินเอาทรายเอาปูนมา แล้วก็เหล็กมาไว้จะเททับหลัง กับที่ไอ้คานหม่องซ่องที่มัน น้ำเซาะลงเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีอีหยัง มาถ่ายให้แม่ๆ เบิ่งว่า มื้อนี้พ่อปอพาคนงานเฮ็ดอีหยัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อาแคทแหน่เด้อแม่ๆ สวัสดีค่ะ